มาตำถั่ว อันนี้สาวตุ๋มสิมาตำถั่วสู่กิน ตำถั่วกับไข่ดาวอยู่สวน ตุกตี้ถอยก่อน ก็ได้ตำถั่วเด้อจ้ะเด้อ ถั่ว ใครยังไม่กินข้าวเช้า ก็มากินตำถั่วตามเคย ถั่วปลูกเองจ้า ปลอดสารพิษ ตำถั่วกินแซ่บๆ เอาเผ็ดบ่ ไม่กินเผ็ด อันนี้สาก คนอีสานฮ้องสาก ครก <laughs> คนภาษาภาคกลางเขาฮ้องสากฮ้องหยังอ้าย
โอ้ ก็สากคือกันนะ
<laughs> สากคือกันบ่ <laughs> ตำ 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 แต่สมัยโบราณ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจะว่าผู้ใดตำพริกเร็ว เขาเรียกว่าคนหยัง คนขยัน นั่นต้องตำเร็วๆ เวลาอันผู้บ่าวมาเฮือน เพิ่นก็จะซ้อมเอา เวลาตำ ตำเร็วหรือตำช้า เอ้ย สมัยแต่เก่า เลยค่ะ ยกครกเลย เนี่ย ถั่วปลูกเอง ถั่วฝักยาว นี่หมากถั่วเล่ แล้วก็ตำอีกครั้งหนึ่งให้มันละเอียด ให้มันแตก ใส่แฮงหน่อยจักหน่อย ฟงออกจากครกดงเด้งดงเด้งเนาะ อันนี้เนาะ เนี่ย <coughs> คืนตัดยาง ฝนลาดพี่น้องเอ้ย ฝนมาตี 2 ฝนตกลาด <laughs> สวัสดีค่ะ สองท่านนะคะ กินตำถั่ว อันนี้มะนาว มะนาวก็ปลูกเองค่ะ บ่ได้ซื้อ ปลูกเอง ยังบ่แก่ปานใด ปลูกกินเอง บีบลงไป โอ้ย บ่มีน้ำเลย เนี่ย เอาเปรี้ยวจักหน่อย นี่มะเขือเครือ มะเขือเครือ ภาษาอีสานฮ้องบักเขือเครือ ใส่ลงไปสองลูก แล้วก็ใส่ปลาร้า ปลาแดกต้มแล้ว ไปเอาช้อนก่อน ไปรู้ไหม กินแล้วนะ ใส่สี่ช้อนพอ เดี๋ยวถ้าซิมเบิ่งก่อน อันนี้ผงชูรส นี่ น้ำปลา โอ้ โอ้ เค็ม ลืมข้าว แล้วก็ตำเลยทีนี้ ตำ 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 นี่ ทำเสร็จแล้ว ซิมดู แซ่บจ้ำ กินตำถั่วนำกันพี่น้องเอ้ย บัดนี้ กินตำถั่วแล้วก็ไปหยอดกรด แล้ว นี่ตำถั่ว ทอดไข่ดาว <laughs> มาบัดนี้พี่น้อง ทอด ไข่ดาว <coughs> ไป กินข้าว รู้ไหม กินข้าว ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อ กินตำถั่วก่อน
ท้องมันบ่อยากเข้า